สวัสดีครับ นี่คือรายการวิสัปยุคครับ สำหรับวันนี้นะครับ รายการของเราจะมา ศึกษาเกี่ยวกับการทำโครงงาน อินดิเคเตอร์ ครับ แต่ วันนี้ครับเรามีณเดชน์มาเป็นพิธีกรให้รายการเราครับ แต่เขาเพิ่งโทรเข้ามาเมื่อกี้ครับว่า บ้านเขาติดน้ำท่วมครับณเดชน์ก็เลยมาไม่ได้ครับ ก็เลยให้ผมมาเป็นพิธีกรแทนเขานะครับ แต่ผมไม่ได้มาคนเดียวครับวันนี้ ผมมีตากล้องหล่อผมมาด้วยครับ เขาอยู่ทางนี้เลยครับ
สวัสดีครับ
สำหรับรายการของเราวันนี้ครับ เรามาอยู่ ท่ามกลางบรรยากาศทุ่งนาอันแสน ร่มรื่นนะครับ แต่ว่า อย่าเพิ่งไปดูบรรยากาศครับดูผมก่อนครับ เราจะไปถ่ายทำรายการที่อีกที่หนึ่งนะครับ งั้นอยากรู้เลยใช่ไหมครับว่า ที่ไหนงั้นตามไปดูเลยครับ
คน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว ชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้า
เราก็มาถึงสถานที่เราจะมาศึกษาการทำโครงงาน อินดิเคเตอร์ กันแล้วนะครับ เอ๊ะนั่นพวกเขาสองคนกำลังทำอะไรกันอยู่ครับน่ะ อยากรู้ใช่ไหมล่ะครับงั้นเราตามไปดูเลยครับ สวัสดีครับ ทำอะไรกันอยู่ล่ะครับ
เก็บดอกไม้ครับ
เก็บดอกไม้เอาไปทำอะไรเหรอครับ
ไปทำ Natural Indicator ครับ
อ๋อ อืม ผมชักสงสัยแล้วสิว่ามันจะทำยังไง แสดงให้ผมดูได้ไหมครับ
ได้ครับตามมาทางนี้เลยครับ
ได้ครับ
อยากรู้เหมือนผมใช่ไหมครับงั้นเราตามไปดูเลยครับ
ก่อนที่เราจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับ Natural Indicator นะครับ
ครับ
เรามารู้ถึงที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้กันก่อนนะครับ
อ๋อครับ
คือในชีวิตประจำวันนะครับ เราใช้สารที่มีความเป็นกรดเบส หลายชนิดครับ บางชนิดก็อยู่ในจำพวกที่เรารับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มที่เราใช้รับประทานกันนะครับ เช่นน้ำมะนาว น้ำอัดลม และอีกหลาย ๆ อย่าง
แต่เอ๊ะผมเคยได้ยินมาว่ามันใช้ได้กับการเกษตรได้ด้วยไม่ใช่เหรอครับ
ได้ครับ เพราะ กฎของความเป็นกรดเป็นเบสนะครับ มันมีผลต่อการละลายของเกลือแร่ในดินนะครับ และในโครงการนี้นะครับ เราใช้ดอกไม้ครับ เป็นการจำลองในการวัดค่าของ pH ของเราด้วยครับ
แล้ววัตถุประสงค์ของโครงงานนี่คืออะไรเหรอครับ
วัตถุประสงค์ของโครงงานนี้นะครับ คือเพื่อศึกษาสภาวะความเป็นกรดเบส ที่มี ผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสีของสารสกัด ของดอกไม้ครับ ที่เราสกัดมาครับ เพื่อนำไปตรวจสอบวัดค่าความเป็นกรดเบสในชีวิตประจำวันครับ
แต่ขึ้นชื่อว่าโครงงานใช่ไหมครับมันต้องมีตัวแปรที่เราจะต้องศึกษาใช่ไหมครับ
ครับ
มันมีอะไรบ้างเหรอครับ
มีตัวแปรต้นนะครับ คือประสิทธิภาพของสารสกัดดอกไม้ครับ ตัวแปรตามก็คือสีที่เปลี่ยนไปตามค่ากรดเบสครับ และมีตัวแปรควบคุมคือความเข้มข้นของกรดเบส และปริมาณของ สารสกัดและอุณหภูมิครับ
แล้วอุปกรณ์ในการทำเนี่ยครับมันมีอะไรบ้างเหรอครับผมอยากรู้จังเลย
อยากรู้ทางนี้ครับ
สำหรับอุปกรณ์ในการทดลองนะครับ 1. หลอดทดลอง 2. แผงเลี้ยงเซลล์ขนาด 96 หลุมนะครับ 3. บีกเกอร์นะครับ 4. Wash water นะครับ 5. ผ้าขาวบางครับ 6. ปีเปตนะครับ 7. บีกเกอร์ใส่สารละลาย pH 1 ถึง 14 ครับ เพื่อเป็นตัวแทนของ สารที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ส่วนนี้คือโก่งบดสารนะครับ นี่คือ หลอดดูดนะครับ และสุดท้ายคือหัว สำหรับ ใส่ปีเปตนะครับ
แล้ว มันทดลองยังไงบ้างล่ะครับ
ขั้นแรกก็คือ บดดอกไม้ให้เป็น ละเอียดแบบนี้ก่อนนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ ใส่เมทานอลที่อยู่ใน wash water ใส่ลงไปนะครับ
แล้วเขาใส่ทำไมล่ะครับ
เพื่อให้สีของดอกไม้ออกมามากยิ่งขึ้นนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เอาผ้าขาวบางใส่แบบนี้ แล้วก็
อ๋อผ้าขาวบางนี่ช่วยในการ
กรองครับ
อ๋อกรอง
เพื่อไม่ให้ กากของดอกไม้ไปอยู่ใน สารที่สกัดแล้วนะครับ
แสดงว่า
แล้วก็นำหลอดทดลอง มาแล้วก็ นำใส่ในหลอดทดลองครับ
งั้นแสดงว่าที่ไอ้ที่เป็นสีสีในหลอดนี่ก็คือดอกไม้แต่ละชนิดใช่ไหมครับ
ครับ ส่วนนี้คือที่เราสกัดไปแล้วครับ
อ๋อ แล้วเขาทำยังไงต่อล่ะครับ
หลังจากนั้นก็ ดูดสารละลาย pH 1 ขึ้นมาแล้วก็ใส่ในหลุมครับ หลุมต่อไปก็ทำเช่นเดียวกันครับ หลุมต่อไปเป็น pH 2 นะครับ
อ๋อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ทำจนถึง pH 14 นะครับ
อ๋อ อ๋อเอาเจ้านี่หยดลงไปใช่ไหมครับ
ครับ นี่คือ สารสกัด จาก ดอกบานไม่รู้โรยนะครับ หยดลงไป นี่ก็เสร็จ ขั้นตอนวิธีการทดลองแล้วครับ
แต่ว่า เราจะรู้ได้ไงครับว่าดอกนี้มี pH เท่าไหร่หรือว่าดอกนี้มี pH เท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ
ก็เป็นสีครับ
อ๋อครับ
เป็นสีที่แตกต่างกัน
แล้วมีตารางแสดงค่า pH ให้ผมดูไหมครับ
มีครับอยู่ใน บอร์ดสรุปการทดลองครับ
งั้นเรา ไปดูเลยครับ
สำหรับผลการทดลองนะครับ อินดิเคเตอร์ ครับได้ทำมาเป็นตาราง อย่างเช่นอัญชันนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงของสีของสารใน pH 1 2 12 13 และ 14 เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับแต่ละดอกก็จะคล้ายๆกันบ้างครับ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ สำหรับวันนี้เพื่อนๆคงได้รับความรู้กันมากมายเลยใช่ไหมครับ วันนี้เวลาของพวกเรา4คนก็ได้หมดลงแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว โอ้ชีวิต